คุณยายโดนแซงคิวตรวจโควิดฟรี ล่าสุดผลติดเชื้อ เผยเศร้าๆ สงสัยแม่จะตามให้ไปอยู่ด้วย จากกรณีที่แฟนเพจ Facebook เส้นด้าย ได้มีการเปิดเผยเรื่องราวของคุณยายวัย 71 ปี ที่นั่งรอตรวจโควิด -19 ทั้งน้ำตา ท่ามกลางสายฝน โดยคุณยายและครอบครัวมาตรวจเชิงรุกที่ตลาดมหานาคเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยก่อนหน้านี้คุณยายเพิ่งสูญเสียคุณแม่อายุ 88 ปี จากโรคโควิด -19 โดยที่ไม่มีโอกาสได้เห็นหน้ากันในวันสุดท้ายซึ่งเรื่องราวของคุณยายกลายเป็นที่พูดถึง เนื่องจากคุณยายพาครอบครัวมารอตั้งแต่เที่ยงคืน แต่เมื่อตอนตี 5เริ่มมีการจัดบัตรคิว แต่เกิดความวุ่นวาย เบียดเสียดไม่มีการเว้นระยะห่าง จากเดิมคุณยายควรได้คิวที่ 60 กว่า กลายเป็นคิวที่ 200 ล่าสุดเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม ผลตรวจโควิด -19 ของคุณยายพบว่าติดเชื้อ และครอบครัวยังพบติดเชื้อรวม 3 คน จากทั้งหมด 4 คน ทางแอดมินเพจได้ประสานหาเตียงอย่างเร่งด่วน ทางรายการเรื่องเล่าเช้านี้ ได้สัมภาษณ์คุณยายซึ่งยังคงอยู่ที่บ้าน และคุณยายก็ได้พูดทั้งน้ำตาว่า สงสัยแม่จะให้ตามไปอยู่ด้วย ล่าสุดคุณยายได้เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้ว ส่วนญาติของคุณยายอีก2ท่านที่ติดเชื้อยังรอเตียงต่อไป โดยอาการยังทรงตัวอยู่ในขั้นปกติ